มอยมอยทักทายจากทะเลสาบข้างบ้านประเทศฟินแลนด์ค่ะเพื่อนๆ ที่เดิมแต่เพิ่มเติมคือสีสันของต้นไม้และท้องฟ้าจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงอากาศก็ประมาณ-1องศาถึง5องศา เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแล้วก็เก็บเห็ดที่เดิมเช่นเคยค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเราเก็บเห็ดบ่อยจัง จริงๆแล้วเราออกมาเดินเล่นค่ะเพราะว่าเวลาว่างหลังจากกินข้าวอิ่มๆท้องเราก็จะออกมาเดินย่อยแล้วก็
อู้
นำอุปกรณ์มาด้วยนะคะ เผื่อได้เห็ดแล้วมันก็ได้จริงๆค่ะ
โอ้โห โอ้ เฮ้ย โอ้ขาใหญ่มาก ทำไมไม่ออกมาจ้ะหนู ฮึบ ฮึบ อู้ โอ้ยนึกว่าจะอยู่ในดินซะแล้ว อุ้ยทำไมไปอยู่ในดิน โอ้ โอ้ย น่าสงสารจ้ะ โอ้ สมบูรณ์หนอนยังไม่กินดีมากเลย จำไม่ได้หรอก
เพื่อนๆ ครั้งแรกที่เราเดินมาเจอเห็ดที่คนไทยที่นี่เรียกว่าเห็ดดำนะคะ จะเป็นเห็ดตระกูลเดียวกับเห็ดมันปูสีเหลืองนะคะ แต่มันจะมีสีออกน้ำตาล ก็เราไม่แน่ใจก็เลยโทรไปถามพี่สาวที่อยู่นอร์เวย์เขาบอกใช่เห็ดอันนี้กินได้ แต่อันนี้มันน่าจะแบบเพิ่งเกิดมาดอกมันก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่อะนะคะ
โอ้โห โอ
เราก็เลยเก็บเลยจ้ะเพื่อนๆ
้
แล้วเราก็ รู้สึกดีใจมาก เพราะเราคิดว่ามันน่าจะอยู่โซนสวีเดนนอร์เวย์ซะส่วนใหญ่ ไม่คิดว่าภาคใต้ฟินแลนด์ก็มี มันเยอะมากจริงๆเพื่อนๆ
โอ้เยอะมาก อุ้ยเยอะมากเยอะมาก สีเหมือนใบไม้เลย โอ้ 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 อึ๊บ เล็กๆน่ารัก ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ โอ้ อืม อึบ ฮึบ ตัดขาออกไปเลย อืม นี่ดอกใหญ่มาก โอ้ โอ้ยเป็น อู้ เฮ้ย โอ้ย ดูดิ ฮึบฮึบ อู้ สีเหมือนใบไม้เลย สีเหมือนใบไม้เลยโม โอ้ ตาไม่ดีนี่คือ ไม่เห็นเลย เล็กๆก็เก็บเนาะ Cute โอ้ เพื่อนดูเยอะมาก สีเหมือนใบไม้เลย มองเห็นไหมอะ โอเค แทบจะมองไม่เห็น อึ๊บ เฮ้ยน้องหอยทาก โอ้ สีเหมือนใบไม้เลย เพื่อนๆมองเห็นเห็ดไหม สีเหมือนใบไม้เลย มองไม่เห็น โอ้ตรงนี้ นี่ นี่ อุ้ย เยอะไปหมดเลย เป็นครั้งแรกที่เก็บเห็ดแบบนี้ โอ้ เปลี่ยนนะ เราจะยังไม่ตัดขา เราถือกล้องมือนึงนะเพื่อน โอ้ เราจำเป็นต้องถือกล้องนะคะ เพราะว่า ขยับตามเห็ด โอ้ เยอะมาก คืออยู่ใต้ใบไม้อะแล้วแบบ ดูดิ สีเหมือนใบไม้เลย เอ้ย อู้ ดูมองไม่เห็นเลย ฮึบ ได้ค่ะ ทำยังไงดีมันเยอะเกินไป โอ้ย ลุกไม่ได้เลยเพื่อนๆ ตรงไหนก็มีแต่เห็ด อยากไปเอาเก้าอี้มาจากบ้านแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้เริ่มปวดขา เดี๋ยวเราไปตัดขาทีหลังเนาะ ฝนจะตก โอ้ย โอ้ย เยอะมาก ขามัน ต้องถือกล้องมือนึง ขอไปด้วยจ้ะ โอ้โห โอ้ยดู สีเหมือนใบไม้เลย โอ้ โอ้ เจอเห็ดเหลืองด้วย ฝั่งนี้ โอ้ย อันนี้โตแล้ว กำลัง อุ้ยกำลังเล็กๆเต็มเลย แสดงว่ากำลังขึ้น โอเค เสียดายดอกเล็ก โอเค โอ้ กำลังจะโต เดี๋ยวค่อยมาเก็บตรงนี้จำได้แล้วว่าอยู่ตรงนี้ โอ้เยอะอยู่นะนี่โอ้ตัวใหญ่ สีเหมือนใบไม้ หายากมาก หอยทาก